อันนี้คือเสื้อสุภาพนะ
ทำไมอ่ะ
เสื้อครับ สวัสดีครับ ครับก็สำหรับ section ต่อไป
สวัสดีครับพวกเรา ATLAS ครับผมจูเนียร์ ATLAS ครับ
เจด ATLAS ครับ
ภูมิ ATLAS ครับ
แทน ATLAS ครับ มิวอน ATLAS ครับ
เออร์วิน ATLAS ครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่อง Mellow Warp ยาวันนี้เขาพาเรา warp มาที่สยามเซ็นเตอร์ครับผม ที่งานนี้เลย BTS Pop Up Store ครับ ใช่ จริงๆแล้ววง BTS เนี่ยก็เป็นวงที่เราติดตามกันอยู่แล้ว เป็นวงที่ทั้งวงเราแบบมีเป็น role model ของเราอะไรเงี้ยใช่คืออยากที่จะเป็นแบบเขาบ้าง อยากที่จะแบบเก่งแบบเขาบ้างอะไรเงี้ยจริงๆการการที่fanboy ของเราเนี่ยจะมาเดินดูของอะไรเงี้ยมันมีความเขินๆนิดหน่อย แต่พอมาอยู่ในที่นี้จริงๆแล้วมีแบบด้วย mood and tone ด้วยแสงสีด้วยการจัดวางของเขามันทำให้เราแบบเป็นกันเองมากครับ แล้วก็รู้สึกไม่ได้เขินขนาดที่เราแบบเหมือนเราเป็นติ่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่
ซึ่งจริงๆชีวิตในชีวิตเราเราเคยมีโอกาสได้ไปดู บี ที เอส จริง ๆแล้ว
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็แบบประทับใจมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างผมตอนแรกผมผมไม่ไม่ไม่ได้ฟังเพลงเกาหลีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มีโอกาสไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตามเขาตั้งแต่นั้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ใช่
เป็นคอนที่ไหนคะ
เออตอนนั้นที่ราชมังครับใช่ราชมัง
ที่ราชมังครับใช่ ก็คือแบบสนุกมาก มีแบบปล่อยน้ำ
ใช่ใช่ใช่
งงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่คือเขาเขาสามารถเอาคนดูอยู่ได้แบบตลอดทั้งโชว์เลยครับ ก็คือแบบโหเก่งมาก
ใช่ใช่ ใช่ คือที่เราชอบวง บี ที เอส เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาถามเมนเดี๋ยวเราขอพูดในมุมมองผมก่อน ผมรู้สึกว่าเขาเขาเป็นเขาเป็นศิลปินที่แบบ inspire เราหลายอย่างมากครับเขาเขาเป็นมากกว่าแบบ เอ้ยคนร้องคนเต้นเขาเป็นมากกว่านั้นเขาเป็นมีตัวตนของเขาอะที่ทำให้แบบแฟนคลับรักแล้วก็รักในสิ่งที่เขาเป็นเขาจริงๆอะไรเงี้ยใช่
นี่ครับ
เอ้ยคนนี้คนนี้
คนนี้ได้ข่าวว่าเป็นเมนใช่ไหมคะ
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับก็ผมผมชอบ บี ที เอส มาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเขาอยู่ช่วงยุค Fake Love ครับผมตอนที่เพิ่งไปอเมริกาครับผมก็ตกลงแล้วกับ บี ที เอส ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมชอบความที่แบบเขาเป็นตัวเองเอ่อเขาแสดงตัวเองแบบแล้วเขาก็ไม่กลัวว่าแบบคนอื่นจะคิดว่าไงอะครับผมก็ชอบในมุมนั้นครับ
เพลงเหรอเอาจริงๆผมเป็นถ้าในวง ATLAS ผมน่าจะเป็นคนที่ตาม บี ที เอส ช้าที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอได้มาอยู่ในวงเนี่ยครับมิออนเปิดให้ดูอ่ะแทสเปิดให้ดูให้เราเริ่มซึมซับเนี่ยครับทำให้เราเราเริ่มตกหลุมรักแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันกับกับอ่าผลงานที่เขาทำออกมาทั้งเพลง performance ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างมิออนนี่มี main ไหม main ที่ชอบไหม
เฮ้ยจองกุกครับ
จองกุ๊ก
ผมชอบจองกุก
อ่าเพราะอะไรคะ
ผมชอบจองกุกเพราะว่าเหมือนเออเขา มีความสามารถในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็แต่ละด้านมันก็อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกันเหมือนเขาเก่งกีฬาเก่งเรื่องการเรียนเก่งเรื่องแต่ละอย่างแล้วผมแบบนับถือเขามากเพราะว่าเหมือนงานเขาก็ยุ่งแล้วอะไรเขายุ่งแต่เขาสามารถ balance แบบแต่ละแต่ละสิ่งในชีวิตได้ดีครับผมก็เลยแบบก็เลย inspire มาก ๆ ครับผม
ชอบ บี ที เอส จริงๆ รู้สึกว่าเขาก็เพราะเขาเขาเขาเก่งมากอยู่แล้วแหละ แล้วก็ผมรู้สึกว่าสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเหมือนบอยแบนด์วงอื่นๆสำหรับผมผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะ บี ที เอส เขาให้ vibe แบบ family ให้ vibe แบบพี่น้องจริงๆ เวลาเวลาเขาทั้งตอนให้สัมภาษณ์หรือว่าตอนอยู่ตอนรู้ว่าเออจริง ๆ แล้วอะ เอ่อ off stage ของเขาเขาก็อยู่ด้วยกัน คืออยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยก็ให้รู้สึกว่า เออเขาดูรักกันจริงๆแล้วก็เขาก็เริ่มต้นมาจากการแบบเกาะกลุ่มด้วยกันเนาะก็คือแบบแล้วก็มามาอยู่ในค่ายหรืออะไรต่างๆเขาก็แบบเออผมผมค่อนข้าง
ใช่ครับ ใช่
inspire กับความ passion ของเขาที่เขาอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะทำบอยแบนด์อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเติมไฟให้กับพวกเราแล้วก็วงของพวกเราเหมือนกันนะครับ ใช่
อ่า
แฮทน่าจะเพิ่มได้ดี
<laughs> ครับเพิ่มเติมครับผมจริงๆมีเรื่องเล่าด้วยคือก่อนที่จะรู้จักกับมิวอนเนี่ยครับผมก็นึกว่าผมเป็นแบบแฟนคลับเบอร์หนึ่งของ บี ที เอส เลยแบบไม่มีใครสู้ผมได้อะไรเงี้ยแต่พอเจอม้วนผมงงเลยม้วนคือรู้จักทุกเพลงเปิดเพลงไหนรู้จักหมดทุกผมก็คือแบบช็อกไปแล้วมีคนเป็นแบบเป็นอาร์มี่มากกว่าผมอีกเนี้ยผมก็เลยแบบเออเราได้คุยกับม้วนเยอะอะไรอย่างงี้แล้วก็มานั่งแบบมันเรียกว่าอะไรอะหวีดเหรอ
เออประมาณนี้
<laughs> หวีดบี ที เอส ด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกว่า เออเราชื่นชมถึงความความพยายามของเขาหนึ่งแล้วก็สองคือความเป็นกลุ่มแล้วก็สามก็คือความเป็นตัวเองครับผมคือเขาไม่ได้แค่เป็น inspiration แค่แบบแต่ละบุบุคคลเงี้ยแต่เป็น inspiration กลุ่มเราด้วยซ้ำคือเหมือนกับว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
เราชอบความที่เขาทุกคนเจ็ดคนเป็นตัวเองไม่เหมือนกันสักคนแต่ว่าอยู่เป็นกลุ่มก้อนแล้วดูเป็นหนึ่งนะครับเรารู้สึกว่าเออทุกคนคือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะทุกคนคือเป็นตัวเองไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมานั่งอ่า
ใช่
บอกว่าใช่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่แค่เป็นตัวเองให้สุดแล้วทำทุกอย่างอย่างใจตัวเองที่ใจตัวเองสั่งมาอย่างเงี้ยครับ
คีป แล้วแต่เอาจริงๆแบบถ้าเกิดพูดในเรื่องของ skill เขาก็แบบค่อนข้างแบบ
ใช่ skill คือ world standard เลยครับผม
คือ world standard มากๆ คือไม่แปลกใจที่ทุกวันนี้เขาไปถึงระดับนั้น คือแบบรู้สึก respect เขามากๆ
ใช่ respect มากๆใช
แล้วก็เออก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราแหละอะไรอย่างนี้ครับ
่
สวัสดีครับผมมิออน ATLAS ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน BTS Pop Up Store ก็ร้านนี้ก็จะมีหลาย ๆ อย่างมากเลยครับเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกเสื้อผ้าที่ บี ที เอส ใส่กันเองด้วยครับผม แบบชาวอาร์มี่กับเอ่อทุกคนก็แบบคิดค้นว่าแบบเออแบบเราเราจะให้อาร์มี่เราใส่ชุดเสื้อผ้าเหมือน บี ที เอส ได้ไงเขาก็เลยมาขายที่ Pop Up Store ครับผม
เราถือให้จะได้พูดเต็ม
ใช่ ผมรู้สึกว่าอยากซื้อหมอนนี้เพราะว่ามันเข้ากับห้องผมมากเลยเพราะห้องผมเป็นสีดำครับ แล้วแบบเราต้องการแบบความเป็น บี ที เอส ข้างในนั้น
บี ที เอส รู้สึกยังไงพอเป็นแฟนคลับ บี ที เอส เรารู้สึกแบบภูมิใจไหม
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่แบบเขาได้เติบโตมาขนาดนี้
เธอเป็นคน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
มันเข้ากับหลายหลายอะไรนะหลายโอกาสหลาย character หลายโอกาส แล้วก็มีเขียนว่า Black Swan อยู่ข้างหลัง
ไหนๆลองใส่ดู
ใส่ปุ๊บเต้นได้ปั๊บเลยนะ
จริงเหรอ
หน่อยโชว์หน่อย
เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย
เพลงนี้เลยต้องรอเพลงปลดแล้วเนี่ย
ไม่ไปไม่เลิกไปไม่เลิกไม่เลิก
รู้สึกเลยไหมรู้สึกไหม
รู้สึกเลยไหม
ห้าหกเจ็ด
แปด จะบอกว่าผ้านุ่มมาก แล้วก็คือมี detail ข้างหลังนะครับ นี่
อ่านว่าอะไร detail อ่านว่าอะไร
Boy with Love ถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับวินมากๆเลยนะ
และมันก็คือ
จริงๆเราสามารถใส่เป็นเป็นแบบ ไม่คือจริงๆแล้วมันใส่ได้
ยูนิเหรอ
เออคือเราใส่เสื้อข้างในยาวๆอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ใส่ในทับปุ๊บเท่านั้นแหละ
นำแฟชั่นใหม่นำแฟชั่นใหม่
ไม่แต่ผมว่าจริงๆมันก็ถ้าถ้าเราชอบอ่ะมันก็มันก็ใส่ได้
เราสามารถแต่งตัวไงก็ได้นะไม่
อย่างผมเนี้ยผมก็ชอบสีที่แบบออกพาสเทลหน่อยๆอะไรเงี้ยจริงมันก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่ามา mix and match กันได้
ว้าว
เสื้อผ้าในร้านมันแบบ
อันนี้
เขาก็ของ
อันนี้คือเสื้อสุภาพนะ
ทำไมอ่ะ
เสื้อครับสวัสดีครับครับก็สำหรับ section ต่อไปนะครับผม
ขำขำขำจริงขำจริงเจอมุกอะไรเข้าไป
เสื้ออะไรนะเสื้ออะไรนะ
เสื้อครับสวัสดีครับ
ไม่หายไปไหนอ่ะ
ไม่หายไปไหนกันไม่หายไปไหนพี่หัวเราะ
เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind lonely lonely yeah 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 ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind. I'm not with girls, yeah, you the only one I got.
Mellow Mission ให้ทั้ง หก คนแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ สาม คน และหาของขวัญให้เพื่อนกลุ่มละ หนึ่ง ชิ้น เพื่อนำมาแลกกัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
My wallet ให้เธอไปหมดแล้วรู้สึก lonely แต่ก็คงน่ะ okay baby you make me crazy.
Come to mi casa, toda fiesta. Made the body go rum pa pa pam pa. Señorita, qué bonita. Loving it when your body go rum pa pa
ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร I'm out of my mind มองยังไงก็ไม่เจอเลยคนที่ทำให้ใจต้องหวั่นไหวแต่ยิ่งไกลเท่าไรก็เหมือนไกลออกไปทุกที
แต่เธอได้รู้จักกันแค่นี้ Girl, you got a lock, I got the key. I'm on my knees begging you please โปรดอย่าใจร้าย
Lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเซไม่รู้เธอคิดอะไร
เธอมัน
Lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind
เธอเป็นคน lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร
เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind Lonely lonely yeah.
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นช็อป บี ที ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นของ LINE Friends ค่ะ เป็นตัว character ที่ BTS ออกแบบค่ะ อันนี้เดี๋ยวหนูจะแนะนำค่ะ แนะนำ character ตัวที่ใครออกแบบบ้าง เป็นน้องคนนี้ชิมมี่ค่ะ เป็นจีมินออกแบบค่ะ แล้วก็อันนี้พี่โคย่า อาร์ เอ็ม ออกแบบค่ะ แล้วก็อันนี้ชูกี้ พี่ชูก้าออกแบบค่ะ และอันนี้มังพี่โฮปออกแบบค่ะ อันนี้คุกกี้ จงกุ๊กออกแบบ แล้วก็ทาทาเป็นแทยอง แล้วก็ อาร์ เจ เป็นพี่จินค่ะ
อืมแต่ละอันน่ารักมากๆเลย
ใช่ เป็นเหมือนกันค่ะเป็นแก้ว
นี่เป็นแก้วอะไรคะ
บี ที ยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นพี่แหวนค่ะ